เด็กๆเห็นอุปกรณ์ข้างหน้า คุณครูให้คุณ Kru Woon ให้เดา เด็กๆคิดว่าวันนี้ Kru Woon จะให้ทำอะไร ยกมือตอบ คิดว่า Kru Woon จะให้ทำอะไรต้นกล้าคิดว่า Kru Woon จะพาทำอะไรคะวันนี้
วิทยาศาสตร์
อายกมือก่อน คิดว่าให้
วิทยาศาสตร์
อ่า ปาค่ะ คิดว่า Kru Woon จะให้ทำอะไรคะปา
ให้ทำภูเขาไฟ
อ่าทำภูเขาไฟ โอเค ขอบคุณปาแล้วเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันแรกค่ะ
ยาสีภู
อันแรกเลย
เขาไฟ
อ่าภูเขาไฟคุณ Kru Woon ปั้นจากดินน้ำมันค่ะนี่เห็นไหม
ไม่ดินเผาเป็นดินน้ำมัน
อ่าภูเขาไฟจำลองปั้นจากดินน้ำมัน ต่อไปค่ะ น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
อ่าต่อไปเบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
ต่อไปค่ะซันไล
สไลด์
ต์ อ่าอันสุดท้ายสีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
แล้วเราก็จะมีแก้วแล้วก็ช้อนไว้สำหรับตักส่วนผสมนะคะอ่ะขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยว Kru Woon จะสาธิตก่อนนะคะ
นี่น้องคุณ
อ่ะ Kru Woon จะสาธิตก่อน อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งเราจะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปหนึ่งช้อนค่ะคุณครูขอหนึ่งช้อนเต็มๆเลย โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะเบกกิ้งโซดาเสร็จ Kru Woon ขอ อันนี้อะไรคะ
สีผสมอาหาร
อ่าสีผสมอาหาร โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไป ใส่ซันไลต์ค่ะ ขอตัวแทนมาใส่ซันไลต์ค่ะ บีบเลย เยอะๆเลย บีบอีก อ่า โอเคบีบลงไปอีก โอเค ขอบคุณค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะใส่น้ำส้มสายชู อ่า เดี๋ยวน้ำส้มสายชูเทลงไป อ่า เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ เด็กๆช่วยกันนับหนึ่งถึงสามถึงสามแล้วไอด้าเทลงนะหนึ่ง พอแล้ว เทลงไปหมดเลยค่ะ ลงไปหมดเลย
ไปหมดอันเลย
ปรบมือให้ภูเขาไฟของเราเลยค่ะ โอเค